Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision.
แฟนบ่เว้า จังใดน้องคือทัก
ปลูกถั่วเนี่ยมันใส่ต้นไม้แล้วมันมันโต ต้นไม้โตดีนะ
ปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย
สวัสดีค่ะไม่ไม่ดัง ของข่อยดังเนาะ
Test อุ้ยมาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดี ทุกท่านนะคะที่วันนี้จะมาร่วม เขาดาวนะคะ ส่งท้ายปีเก่า สองพันยี่สิบสี่ เข้าสู่ สองพันยี่สิบห้า อีก ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เอ๊ะ นับได้ว่ากี่ชั่วโมงไหม
ตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะคะ
สามทุ่มครึ่ง
ก็เหลือเวลาอีก
สองชั่วโมงได้ไหม สองชั่วโมง ใช่ค่ะ อีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาร่วมนับถอยหลัง ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่วันนี้ เลือกที่จะมาร่วมกัน ส่งท้ายปีเก่าพร้อมกันในวันนี้ที่ นาไทยนาต่ายพร้อมกับตายอรไทยค่ะ <laughs>
ครั้งนี้ก็เป็นปีปีที่สอง
ปีที่สองใช่ มันก็เริ่มมาจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ มันมันมีเหตุบางอย่างเนาะ
มีเหตุบางอย่างที่
มีเหตุบางอย่างที่ทำให้เราตัดตัดสินใจว่า
ใช่
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจ ที่จะจัดงานที่นี่ในทุกๆปีหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันก็จุดประเด็นให้ให้เราจุดประกายเรียกว่าจุดประกายดีกว่า ถ้าจุดประเด็นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องแบบเนาะ จุดประกายจุดประกายให้พวกเราตัดสินใจ มารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้
ก็ก็ก็เคยจองคิวงานแล้วก็โดน cancel
เออ
อ่า เราก็เลยมองว่าถ้าเผื่อว่าเราจัดกิจกรรมที่ที่นาของเราอะไร
ค่ะ ใช
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นปีที่สองเนาะ
่ เรียกเรียกง่ายๆแบบ แขนแคนเลยก็ว่าอ่าปีที่แล้วถือเท่
เออถึงเท่ถึงเท่
<laughs> งานคอนเสิร์ตนะคะมีงานอยู่ดีๆเนาะบอกสำรองสำรองพอถึงวันแล้ว ไม่มีงานคอนเสิร์ตนะ
ปีนี้เราก็เลยตั้งใจไม่รับงานนะคะแล้วก็
ใช่
ต่อไปก็น่าจะทุกปีนะคะในคืนเขาดาวเนาะน่าจะมาเจอกันที่นี่ได้
ค่ะ เอาละเมื่อสักครู่นะคะเราพบกับ โอ้สองชั่วโมงได้ไหมผู้ใหญ่สองชั่วโมงเนาะ มิสเตอร์บอยจูเนียร์ ฮะ อะไรนะ <laughs> มิสเตอร์บอยหน่วยเจ็ดหน่วยเจ็ดแปลว่าอะไรอ่ะ
ทีมที่เจ็ดครับ ทีมที่เจ็ด
ทีมที่เจ็ด
ทีที่เจ็ดของมิสเตอร์บอย
อ๋อ เอาแล้ว
สองถึงหกไม่รู้อยู่ไหนค่ะ
<laughs> แล้วจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่นะคะจากทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะนำทีมโดยมิสเตอร์บอยนะคะซึ่งก็เป็น backup ให้กับ ต่ายอรไทยโชว์นะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าคลื่นลูกใหม่วันนี้ก็มาแบบมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะแต่ว่าความสามารถไม่เล็กเลยนะคะนำพาให้พวกเราได้สนุกกันในวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเป็นหน้าที่ของน้องๆไปแล้วสองชั่วโมงนะคะ ก็นับจากช่วงเวลานี้ไปเป็นหน้าที่ของต่ายนะคะส่งมอบกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะวันนี้เสียงอาจจะมาไม่เต็มร้อยเพลงไหนที่ทุกคนจำได้ต่ายร้องขึ้นมาแล้วอยากให้ทุกคนร้องช่วยกันดังๆส่งท้ายปีในวันนี้นะคะพร้อมไหมจ๊ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
จะจมดูให้เดี๋ยวจมดูให้ จ้าจ้า ไปดูแลตัวเองเถอะ
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆหอบกระเป๋า ใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัย
เอา
งเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำต่อความหวัง ทางเพื่อนฝุ่น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือ
จุนใช้ความอดทนเพิ่มทุนให้ยืนสู้ไหว ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้น ติดดินเป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้าถ่ายรูปปริญญา หวน มาบ้าน เรา กินข้าวไหลยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คิดฮอดหลายหลายหัวใจ ให้โทรมา ถาม นับตั้งแต่ ห่างมาไกลเพื่อหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามถามใจ งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่ ข้าจ้างเคยขอได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานนั้นเหงื่อและเงินฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานามัย เป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจโทรศัพท์มาสาวไง ถามไทยให้พอเพลิดเพลิน กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอ งานหนักเกิน วอนให้อย่าทำงานเกินมุ่งทำเงินจนเกิน กำลัง กินข้าวไหลงานอีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้า หวัง เหตุงานสายบัดเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำ กัน มอบให้กับยายๆหลายๆคนที่พาลูกหลานมาเที่ยวนะ บางคนเอ้าเพิ่งเป็นแม่ให้เป็นยายแล้วเหรอ ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวีประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายที่ บ่มีทอง หากย้ายไปบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นม ไต่ฝันจนถึงวันรอ ยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตาตำแหน่งนักร้องที่รอมา มันเทวดา เปิดทางให้ ออกเทปเธอนี่อยู่แกรมมี่พุ่นเด้คุณยายเมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ กินข้าวแล้ว ยายยายเสียงดีเนาะ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจ ผ่านจอทีวีถ้าหากลานไปได้ดีความหวังเคยมีคงมาไกล ขอเพลงดังก้องได้เงินทองส่งน้องและยายกลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งาม งาม ปัจจุบันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าโทรศัพท์เข้ามามีบทบาทในชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะโดยเฉพาะ โซเชียล อย่างไรก็ตามเนาะ โทรคุยกันนี่เป็นอีหยังที่เฮ็ดให้ความสัมพันธ์ความผูกพันมันเหนียวแน่นขึ้นเด้อมีอีหยังกะโทรคุยกันบ้าง อย่าเอาแต่ไลน์อย่าเอาแต่ Facebook อย่างเดียว โทรหาแน่เด้อจำบ่โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารออ้ายโทรหา เวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้ เสือใจแท้แด้ จึงเทใจโคกเรื่อยมา เป็นที่ปรึกษาคอยปรับทุกข์เวลาวุ่นใจ จากพ่อแม่มา ที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออ้ายถึงตัวทำงานห่างไกล แต่ใจหา อ้ายเติมเอาช่วยกันอีกหน่อยแล้ว
ช่วยเติมเสียงให้ได้ยิน
เป็นอย่างเป็นอย่าง
เป็นวิตามิน สร้างภูมิคุ้มกันความเหงา
บ่ได้หยังเนาะ
บ่ได้ฟังเสียงคือจังบ่ได้กินข้าว
คิดฮอดหยังจ้า
ฮอดความเหงา นั่งเฝ้ามือถือ
โทรหาแน่เด้อ กุดบ่ที่ใจเฝ้า จำมีผู้อยู่นำอย่าได้ทำเป็นลืมเว ลา มีเรื่องอยากถามเก็บไปนานยันใจอ่อนล้า เอาไว้บัดอายโทรหา ค่อยปรึกษากันสอง โอ้โหขอบคุณทุกเสียงด้วยนะคะร้องช่วยกันดังๆนะ